นะครับเราจะเดินทางเข้าพุทธสถานนะครับซึ่งถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับในส่วนหนึ่งนะครับที่เราเห็นอยู่ขณะนี้นั่นก็คือเขตลุมพินีนะครับแต่เขตลุมพินีนะครับในปัจจุบันเป็นเขตที่กว้างใหญ่ไพศาลมากคำว่าลุมพินีในที่นี้นะครับตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเขตนะครับที่เป็นเกี่ยวข้องกับศาสนาทั้งหมดเลยและเขาให้ทุกๆประเทศนะครับมาสร้างวัดในเขตลุมพินีได้ทั้งหมดปัจจุบันนะครับมีทั้งหมด23วัด
ครับ สวยจริง
23 วัดเป็นวัดไทยแค่1วัดนะครับและก็เป็นวัดแต่ละประเทศประเทศไหนที่นับถือพุทธศาสนานะครับจะมีการถูกเชิญนะครับจากทางยูเนสโกนะครับซึ่งในสมัยนั้นยูเนสโกลงมตินะครับให้
ครับ
ประเทศที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาร่วมด้วยในประเทศนั้นเนี่ยมาสร้างวัดของตัวเองทุกประเทศเลย
สวยจัง
ซึ่งในขณะนี้นะครับมีทั้งหมด 23 วัดที่เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่าง
ครับ
ประเทศไทยเป็นหนึ่งนะครับอย่างที่เราเห็นอยู่ขณะนี้คือวัดไทยลุมพินีนะครับเป็นหนึ่งในเขตนะครับที่มีวัดอยู่ในเขตลุมพินี
มีภิกษุอยู่ที่นี่ไหมฮะ
มี 11 รูปครับแล้วก็มีคนที่ช่วยดูแลวัดอยู่นะครับหลายคนทีเดียวแล้วก็กำลังบอกนะครับว่าวัดแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นมาเนี่ยตั้งใจสร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 ซึ่งเป็นวัดไทยนะครับในโอกาสเฉลิมฉลองครองศิริราชสมบัติครบ 50 ปีที่ผ่านมานะครับแต่เนื่องจากว่าเศรษฐกิจก็ดีนะครับความห่างไกลก็ดีความลำบากก็ดีนะครับในลุมพินีจึงทำให้วัดนี้ล่าช้าเมื่อสักครู่นะครับยังเห็นว่าไม่ได้ฝังลูกนิมิตแสดงว่ายังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์
ครับ
100% นะครับคาดการณ์ว่าภายในปีนี้ปลายปีน่าจะฝังลูกนิมิตและถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในการก่อสร้างวัดไทยลุมพินีสักทีหนึ่งนะครับ
โบสถ์คือถ้าฝังลูกนิมิตแล้วก็จะมีคนบวชได้
ใช่ครับก็ถือว่าสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับเป็นวัดไทยนะครับแล้วก็ยังมีวัดอื่นๆอีกมากมายนะครับนอกจากวัดไทยแต่วัดไทยในปัจจุบันเนี่ยนอกจากว่าเป็นวัดที่
มีเสมา
เป็นแสดงถึงความพุทธของคนไทยแล้วเนี่ยยังเป็นวัดที่สำหรับในการหลับนอนสำหรับชาวไทยนะครับที่ไปอยู่ที่วัดนี้นะครับอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยากจะไปศาสนสถานที่สำคัญคือที่สัมมาสัมพุทธเจ้าประสูติเนี่ยก็
อ๋อ
ครับ
สามารถใช้วัดนี้เป็นที่นอนได้วัดนี้เป็นวัด
อ๋อ
one stop service นะครับก็คือหมายความว่ามีทุกอย่างครับถ้าคุณอยากรับประทานอาหารทานฟรีทุกมื้อที่วัดนี้โดยไม่ต้องเสียสตางค์เพราะว่าเขาจะมีผักนะครับเขาจะมี
เป็นยังไงฮะ
เนี่ยเหรอ
สิ่งต่างๆปลูกรอบวัดทั้งหมดนะครับส่วน
อ๋อแล้วก็มีโรงทานในการแบบว่าประกอบอาหารให้เราแบบได้
ใช่ครับ
กินกัน
มีโรงทานนะครับคือมีโรงอาหารซึ่งคุณจะสามารถปรุงเองหรือจะให้แบบเด็กวัดเนี่ยช่วยปรุงให้ก็ได้นะครับและไม่เสียตังค์นะครับซึ่งทานได้ฟรีอันนี้เข้าไปในเขตโรงทานนะครับหรือโรงประกอบอาหารเราจะเห็นว่าวิถีชีวิตของพระกับฆราวาสกับคนปกติจะอยู่ใกล้ชิดกันมากกว่าปกติที่เราเคยเห็นนะครับก็คือคนกับพระเนี่ยช่วยกันทำทุกกิจกรรม
ครับ ครับ ครับ
วันที่ผมไปถึงนะครับผมก็มีโอกาสได้ลิ้มรสอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารที่พระทำให้รับประทานรวมถึงที่เราสามารถรับประทานเองได้นะครับก็จะมีอยู่หลายเมนูทีเดียวเมื่อรับประทานอาหารเสร็จนะครับเราก็จะมีสถานที่พักซึ่งถ้าเกิดใครจะไปเนี่ยก็จะต้องบอกก่อนนะครับว่าสถานที่พักก็พออยู่ได้นะครับ
อากาศเป็นยังไงพี่
อากาศถ้าในช่วงนี้ก็ถือว่าหนาวครับประมาณ 10 กว่าองศานะครับถ้าตอนกลางวันก็ 20 เพราะว่าอยู่ใกล้กับเทือกเขาเอเวอเรสต์นั่นเอง
ดีเลยอ่ะ
อันนี้เป็นสภาพของนะครับสถานที่พักในวัดคือถ้านอนในวัดก็บรรยากาศเป็นแบบนี้ครับเราผมก็ได้พักที่นี่ในคืนที่วันไปบันทึกเทปนะครับหลังจากนั้นตอนเช้าเดินออกไปดูนะครับวัดต่างๆที่อยู่ใกล้เคียงอันนี้เป็นวัดทิเบตขวามือที่เป็นสีขาวๆนะครับเป็นวัดทิเบตนะครับซึ่งใช้พื้นที่ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวอันนี้เป็นวัดเกาหลีกำลังก่อสร้างครับเมื่อสักครู่ตรงข้ามวัดทิเบตมีวัดจีนวัดที่เห็นสีขาวๆตรงนี้นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับเป็นวัดญี่ปุ่นครับวัดญี่ปุ่นนะครับทุกๆประเทศนะครับมาสร้างอยู่ในลุมพินีสถานทั้งหมดในพื้นที่ 6,000 กว่าไร่นะครับซึ่งถือว่าเป็นใจกลางนะครับของพุทธศาสนาทีเดียวและเป็นสถานที่ประสูตินะครับใกล้ๆกับนะครับบริเวณที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือเสาอโศกนั่นเองนะครับ
ครับ
ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยต้องออกทุนกันเองด้วยแรงศรัทธาของประชาชนนะครับแต่ละประเทศที่นับถือพุทธศาสนาครับแต่จุดหมายปลายทางของเรานะครับนั่นก็คือสถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่เป็นที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนะครับเมื่อ 2,500 กว่าปีที่ผ่านมานะครับที่เราเห็นนั่นนะครับก็คือสถานที่สำคัญนะครับเป็นอาคารที่ สร้างทับเอาไว้นะครับ รอยพระพุทธบาทของสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยที่พระองค์ทรงประสูติที่นี่
ครับ
นะครับและที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่สำคัญที่สุดที่เราเรียกว่าลุมพินีวันนะครับสถานที่แห่งนี้นะครับสูญหายไปจากอดีตประมาณ700 ปีนะครับทางประวัติศาสตร์นะครับเมื่อสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นปรินิพพานเรียบร้อยไปไม่มีใครขุดค้นพบนะครับจนหลังจากนั้นถึงมีการพบกันนะครับโดยเฉพาะคนที่พบนั้นส่วนมากจะเป็นชาวจีนไม่ว่าจะเป็นพระสังธรรมจังนะครับไม่ว่าจะเป็นฟาเฮียนซึ่งเดินทางมาศึกษาเรื่องศาสนาที่นี่ก็มาขุดค้นพบและหลังจากนั้นนะครับก็มีการค้นพบกันอีกในครั้งต่อๆไปจนกลายเป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกซึ่งยูเนสโกประกาศให้เป็นมรดกโลกนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2540 นะครับเมื่อวันที่ เป็นการประกาศครั้งที่ 21 ของการจัดเรื่องของมรดกโลกนะครับและนี่ก็คือรอยของพระพุทธบาทนะครับขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ปรากฏอยู่และได้การยอมรับลงหลักฐานไว้อย่างเป็นทางการในยูเนสโกนะครับและพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ควบคุมดูแลโดยยูเนสโกมรดกโลกนะครับแต่สถานที่ทั้งหมดเนี่ยเกิดการทรุดโทรมค่อนข้างจะหนักทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเรื่องของถนนทางเดินเข้านะครับเรื่องของอาคารเรื่องของสวนปฏิบัติธรรมอะไรต่างๆนะครับเมื่อวันที่ 14 ที่ผ่านมา 14 กุมภาพันธ์นะครับทางยูเนสโกได้มีการเซ็นสัญญาร่วมนะครับในการอนุญาตให้คนไทยซึ่งคนไทยทุกคนนะครับ60 กว่าล้านคนเป็นเจ้าภาพในการบูรณะสถานที่ประสูติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าได้โครงการนี้นะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้จนถึงเดือนธันวาคมนี้นะครับโดยโครงการนี้นะครับจะมีการก่อสร้างก็คือสร้างทางเดินทั้งหมดรอบลุมพินีนะครับรอบวิหารนะครับแล้วก็สร้างศาลาปฏิบัติธรรมทั้งหมดอีก5ลานศาลานะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยใครไปปฏิบัติธรรมก็จะไม่มีที่นั่งที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะไม่มีที่ที่กันฝนด้วยนะครับแล้วก็จะขอพระราชทานกังหันชัยพัฒนานะครับนำไปติดตั้งบริเวณบ่อน้ำนะครับและสร้างอาคารอเนกประสงค์อีกนะครับแล้วก็ยังสร้างสวนศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นสวนดอกไม้ ที่ภาพที่เห็นนี่นะครับคือภาพโครงการที่เริ่มอายุยืนยาวอีกหลายพันปี ให้หาใบโพธิ์ที่ตกอยู่กับพื้นเรียบร้อย วันนี้เอาใบโพธิ์นะครับที่มาจากลุมพินีนะครับบริเวณที่ประสูติของสัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากด้วยทุกๆคนนะฮะ มาฝากพี่ต่อยด้วยนะครับ แล้วก็มาฝากคุณโกะด้วยนะครับคุณโกะนะครับรวมถึงคุณอ้อและนี่แหละครับคือความ Amazing เรื่องราวของศาสนาที่จะมีการบูรณะใหญ่จาก 2,000 กว่าปีที่ผ่านมายังไม่